ดีค่ะ JK โนมาแล้วค่ะทุกท่านมานำเสนอให้ท่านได้รับชมกับที่ดินพร้อมบ้านนะคะ แปลงนี้เนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ ราคาเหมาแปลง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท สนใจไปดูและคุยกันได้ค่ะ เจ้าของแถมค่าโอนค่าภาษีให้ฟรีนะคะ บ้านหลังนี้นะคะมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง จอดรถได้ หนึ่ง คันค่ะ ด้านหน้าบ้านอยู่ติดกับทางสาธารณประโยชน์เป็นถนนคอนกรีตค่ะ ด้านหลังมีพื้นที่เหลือปลูกสวนปลูกพืชผักสวนครัวได้สบาย อยู่ห่างจากถนนลาดยางทางหลวงชนบทหมายเลข สามสองเจ็ดสาม เส้นโคกสูงหนองเป็ดประมาณ สี่ร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ในจังหวัดราชบุรีค่ะทุกท่าน อยู่ห่างจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสัมมนาราม สี่ร้อยเก้าสิบ เมตรค่ะ ที่สวยบรรยากาศดีนะคะ มีเพื่อนบ้าน มีไฟฟ้า มีประปา มีธรรมชาตินะคะ ที่ดินปัจจุบันนะคะ เป็นที่ดินบ้านพร้อมสวนนะคะ ก็จะมีมะม่วงกล้วยน้อยหน่าเป็นต้นนะคะ ปลูกไว้อยู่บนพื้นที่ค่ะสามารถพักผ่อนหลังวัยเกษียณหรือทำบ้านสวนหรือปล่อยเช่าหรือจะเก็บไว้เก็งกำไรก็ดีนะคะ ราคาไม่แรงค่ะทุกท่าน หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ยกแปลงบ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวา สนใจติดต่อสอบถามคุยกับผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมช่องทางการติดต่อไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ